โอ้ยเอาเอาได้เอาว่าได้กินอยู่ โอ้โอ้ตัวเอาได้สวย น้ำยังเยอะอยู่แต่ว่าน้ำแห้งนะเราทำได้มั้ง สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาพบกันอีกนะครับกับช่องอำนาจ สโตรี่ <laughs> เพราะว่าหยุดไปนานและเป็นเดือนแล้วกว่าจะ ได้ ลงทะเลสักทีเพราะว่าไปดูหลายวันก็คลื่นมันยังยังจัดอยู่ช่วงนี้ก็คลื่นเบาหน่อยหนึ่ง ว่าจะลงไปหากับข้าวสักหน่อยไปหาปลาไม่รู้จะมีปลาอะไรเข้ามั่ง แต่คลื่นยังเดิงนิดๆอยู่แต่ว่าก็ต้องลองดูครับถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ว่าจะมีปลาไม่มีปลาเพราะเราต้อง เพราะเรา มองไม่เห็นของในน้ำอ่ะต้องลองดูต้องลองลากดู อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้ พอพอดีแวะเข้าไปดูว่าคลื่นจะเบาสักหน่อยก็เดี๋ยวจะลองไปดูครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปติดตามมาดูครับไปลุ้นกันวันนี้ว่าจะ ครั้งที่สองแล้วไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงทะเลแล้ววางไว้แล้ววองหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะมีปลาอะไรมั้งเพราะว่า ดูมันเงียบๆอยู่ เราต้องลุ้นกัน เพราะปลาไม่กระโดดไม่ไม่นั่นเลย แต่ว่าคลื่นเขาเบาแล้วคลื่นเขาเบาให้หน่อยนะ ก็ต้องมาลุ้นกันท่านผู้ชมมีปลาอะไรไหม ดูเงียบเกิน ตายเนี่ย กินได้เนี่ยคุณนั่งต้องมักผมมักนะเขาเห็น นี่ครับท่านผู้ชมได้มาตัวหนึ่ง ต้องบอก บอกเหลืองให้เหลืองให้เหลืองให้เหลืองก็มีปลาเล็กๆอยู่ไอ้นี่นี่ตัวตัวรำคาญเลยกระพุนหนังกระพุนหนัง สองตัวหนักปึ๊บเลยอ่ะ ก็เป้าพี่เป้า เราได้พี่เป้ามา ให้ท่านผู้ชมดู อ่าเขาเรียก ถ้าว่าแบบชาวเรือเขาเรียกไอ้ไอ้ปักเป้าเขียวปักเป้าเขียวนี่คือว่าเนื้อเขาจะกินได้นะครับ แต่ว่าห้ามกินนะครับ เพราะว่าตายกันมาเยอะแล้วเพราะว่ามันอันตรายแต่ว่าดีเขาแตกด้วยเอาเอาเส้นเขาออกไม่หมดเนี่ยอันตรายว่าตัวใหญ่ๆก็ตัวสี่ห้าโลก็มีเนี่ย เขาเรียกเป้าเขียวเป้าเขียว เนื้อเขาเยอะเลย แต่ว่าถ้าว่าเป็นเรือประมงเรือใหญ่เขาเอาไปขายครับเพราะว่าโรงงานเขาจะทำเดี๋ยวเขาทำอะไรไม่รู้นะเขาเขามีวิธีการทำอยู่แต่ว่าห้ามกินนะครับอย่ากินนะอย่ากินอันตรายมาก โอเคครับเดี๋ยวสาอวนก่อน สาอวนก่อนโอเคแล้ว ก็มีเชื้อมั่งนิดๆหน่อยๆก็เดี๋ยวเอาอีกเรื่อยๆมาครับยอมมาดูวงที่สองกันไม่รู้เป็นไงมั่ง เดี๋ยววางสักทีถ้าไม่นั้นก็เปลี่ยนหมายใหม่ บนพื้นน้ำ ได้คู่ครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ได้ตัวที่สองแล้ว กระบอกเหลือง แต่ว่าปลามันน่าจะรอดเพราะว่ามันติดแมงกะพรุนไงนี่แมงกะพรุนตัวใหญ่ ตัวเป็นสิบกิโลเลย กระพรุนหนังเนี่ยกระพรุนหนังเรียกกระพรุนหนัง เขาตายเลยเนี่ยตอนนี้เขาเขาเขาตายแล้วเพราะว่าเขาทิ้งสเปิร์มหมดแล้วเขาก็ตายเนี่ยเหลือแต่เปลือกก็มี เปลือก โอเคครับเดี๋ยวสาอวนก่อนเดี๋ยวดูตรงนี้สักทีหนึ่ง มาเดี๋ยวไปชมวงวงนี้อีกวงเดี๋ยวย้ายหมายแล้วเพราะว่า มามันปลามันเริ่มจะเข้าแต่ว่ามันก็ยังยังเข้าไม่เยอะไง ก็เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ค่อยว่าอีกที ไม่มีปลาเลยท่านผู้ชมโดนแมงกะพรุนอวนอวนมายกมาเลยโอเคครับเดี๋ยวย้ายหมายแล้ว ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ย้ายที่ใหม่แล้วไม่รู้ว่ามีตัวเปล่าน้ำใสน้ำใส ไม่มีก็กลับบ้านแล้ว ว่าน้ำใสเลยน้ำใสเกิน โอเคครับท่านผู้ชมไม่มี มีแต่ลูกปลาได้ลูกปลาลูกปลา มีคนตัวใหญ่ตัว มีไอ้ลูกปลาที่กุล สลิด นู่นแมงกะพรุนมันยุ่งเพราะว่ามันมันจะดึงอวนแล้วก็ตีนมันจะยก โอเคครับเดี๋ยวสาอวนก่อน มาดูท่านผู้ชมมองสุดท้ายแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว ตรงนี้ลงน้ำลึกด้วยแล้วก็ไม่รู้จะมีตัวเปล่าเห็นมีมีปลาติดมั้งปลาติดกุลติดมั้งครับโอเคมาลุ้นกัน โอเคครับท่านผู้ชมมีแต่ ปลาสิกุลสามสี่ตัว มีปลาสิกุลสิกุล ก็เป็นสีเสียดมั้ง ปลาปลายังไม่ยังไม่เข้าครับคืนพอพอเริ่มเงียบ แมงกะพรุนมันยุ่งใหญ่แมงกะพรุนมันมันตายอ่ะนี่อันนี้มันตายแล้วเนี่ยตายไม่ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ อะไรอ่ะ เออตัวเดือบ้า <laughs> ตัวเดือบิง โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสาวอ้วนก่อน ครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ได้ไม่เยอะครับได้ลูกปลา <laughs> ปลาสิกุลมั่งแล้วก็นี่ก็ได้ได้กระบอกรุ่นนี้สองตัวสองตัว แล้วก็นี่เป็นปลาสิกุลเล็กๆปลาปลาบอกเล็กไม่มีเป็นปลาสิกุลมั่งเป็นอะไรเงี้ย ก็ได้ครับหม้อแกงส้มได้ เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ เพราะว่า ช่วงนี้น้ำมันน้ำมันยังยังยังเยอะอยู่น้ำยังเยอะอยู่แล้วก็ น้ำใสด้วย เพราะปลายังเข้าไม่ดี เดี๋ยวโอกาสหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่เพราะว่ายังไงก็ช่วงนี้ปลายังไม่เยอะแต่ว่าแต่ว่าก็พอพอหากินได้ครับ ช่วงนี้เขามาดำหอยกันดำหอยตรงที่ปากท่อปากท่อ เพราะเขาเขาดำหอยหอยแมงภู่ตัวเล็กอ่ะ ก็ขยันดำคนที่ว่าอยู่ไกลๆเขามาดำเล่นกันเก็บตามท่อท่อน้ำดูดอ่ะท่อน้ำดูดนากุ้งก็ก็พอได้กินอยู่ครับ ก็ถ้าขยันนะไม่ขี้เกียจก็พอพอหากินได้ โอเคครับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ว่าเข้ามาติดตามแล้วก็รับชมกัน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ว่าที่ว่าช่วยกดไลค์กดแชร์กัน คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ